ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของปอปา ทุกคนทุกท่านนะฮะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชายนะฮะที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาอยู่ในขณะนี้แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามและยังไม่ได้ดู <laughs> บางคนบางท่านก็อาจจะยังไม่ได้ดูคลิปที่ปอปาจะมาเปิดกล้องรับเหรียญวันนี้บางคนก็ติดภารกิจการงานเนาะยังไม่จบจากงานชีวิตประจำวันเนาะก็อ่ะ สวัสดีกันล่วงหน้าไว้หมดทุกคู่ทุกคนเลยฮะเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้อ่ะปอปาจะพามาเปิดกล่องดูเหรียญกันเนาะก็ยังคงมีเหรียญส่งเข้ามากันเรื่อยๆนะฮะสำหรับใครที่ต้องการจะแบ่งปันเหรียญหรือว่าขายเหรียญในช่องของปอปาเนี่ย ก็ add ไลน์นะท่านผู้ชมนะฮะ add ไลน์เพิ่มเพื่อนมานะฮะเพิ่มเพื่อนเรา add ไลน์ก่อนเพราะว่าเราจะซื้อขายไปทางไลน์นะเนาะการซื้อขายผ่านทางไลน์เนี่ยเราเราจะได้ส่งรูปภาพมาให้ทางเราเห็นทางเราดูเนาะเพื่อเป็นการตรวจสอบประเมินราคาเบื้องต้นกันเนาะประมาณประเมินราคาเบื้องต้นว่าเหรียญของท่านนั้นอ่ะเป็นตรงกับเหรียญที่ช่องประปารับซื้อนะอ่าแล้วก็สภาพเหรียญเป็นยังไงประเมินราคาเบื้องต้นเดี๋ยวก็มาดูเหรียญจริงกันใหม่ถ้าไม่ไม่เหนือบากกว่าแรงก็เราก็ซื้อขายกันได้เลยเนาะ โอเคนะฮะอ่าเดี๋ยวดูซิอ่าลืมบอกไปเลยท่านผู้ชมฮะอันนี้มาจาก F เอฟ ซี หมูโคราชมั้งเนี่ยใช่ไหมเนี่ย พอ เอฟ ซี หมูโคราชเนี่ยส่งเหรียญให้ช่องปอปาบ่อยเลยเป็นแฟนคลับช่องปอปาเลย <laughs> เป็นแฟนคลับช่องปอปาเลย คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยบ่อยมากท่านผู้ชมฮะปอปาขอถอดเงี้ยปอปาใส่ถุงมือท่านผู้ชมจะจะจะโดนจะเดิมอ่าเทปกาวยากนิดนึงนะปอปาขออนุญาตทำแบบ เหมือนกับอย่างนี้ไปก่อนนะฮะ <laughs> อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฮะ สวัสดีเนาะสวัสดีกันเรื่อยๆไปเลยอ่ะอืดอ่ะโอเคว่างกันเนาะ เนี่ยปอปาเนี่ยท่านผู้ชมจะติดมือจะติดมือปอปาเนี่ยอ่ะเหรียญที่เขาส่งมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะอันนี้น่าจะมาจาก เอฟ ซี หมูโคราชแน่เลยท่านผู้ชมฮะ ดูซิดูซิใช่ไหมอ่ะใช่ฮะ เนาะมาจากอำเภอเมือง F เอฟ ซี หมู <laughs> คุณคุณานนท์ฮะคุณคุณานนท์คงไม่ต้องปิดบังชื่อเสียงแล้วล่ะนะอ่าเขาเพียงแต่ส่งมาเป็นเพื่อนประปาเขาอยากร่วมสนุกท่านผู้ชมฮะนะ เอฟ ซี ช่องประปาเป็นผู้ร่ำรวยเป็นผู้เจริญมีเงินเรียบร้อยเพียงแต่อยากร่วมสนุกกับช่องของประปาเนาะโอเคนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกผู้ทุกคนร่ำรวยกันทุกคนอันนี้ไม่ต้องดูเนาะเอออ่ะเก็บไว้เขาดีกว่าปื๊ดตรงนี้ ท่านผู้ชมฮะ นี่เป็นเหรียญที่ เอฟ ซี หมูอือหือเนี่ยฝากไม่ปอปาอีกแล้วฝากขอบคุณ คุณหมูคุณคุณานนท์ใช่ไหมที่จริงใช่คุณานนท์หรือเปล่าน่าน่าจะใช่นะปอปาก็อ่านเอ๊ะน่าจะเป็นคุณานนท์อ่ะ เอฟ ซี หมูแล้วกันฝากฝากฝากขอบคุณ เอฟ ซี โคราชท่านนี้นะฮะก็ขอให้ ทำกิจการอะไรก็ขอให้ประสบผลสำเร็จเงินทองไหลมาเทมานะฮะแม้จะเป็นของฝากน้อยนิด ไม่ใช่ราคาค่าหลักหมื่นหลักแสนจะเป็นบาทสองบาทก็มีค่าสำหรับผู้รับอย่างปอปาเสมอท่านผู้ชมฮะนะก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ท่านนี้ด้วยดูอะไรกันก่อนเอ่ยอ่าเนี่ยท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกเนี่ยแกแกเป็นคน มีความสามารถฮะ เอฟ ซี ท่านนี้แกจะหาส่งให้ปอปาประมาณโอ้โหน่าจะเป็นไม่มั่นใจว่าถึงอาทิตย์ไหมแกจะทยอยส่งมานะ แกจะทยอยส่งมาน้องแอดมินแกเคยบอกเนาะแกเป็นแกแกแกทำอาชีพอะไร สักอย่างหนึ่งนี่แหละท่านผู้ชมมาเกี่ยวกับค้าขายประมาณนี้แหละนะแกก็เลยได้อยู่กับเงินแกก็ศึกษาไปด้วย ส่วนลึกๆท่านผู้ชมมาคนที่จะชอบ จะชอบหาเหรียญได้เก่งๆก็ก็ ยังไงเนี่ยเขาเขาต้องเป็นคนที่รักเหรียญมาก่อนแล้วด้วยนะเหมือนป้าปาเนี่ยรักเหรียญมาก่อนนะฮะ นะเป็นคนที่ชอบเก็บเหรียญตั้งแต่เป็นเด็กท่านผู้ชมฮะเนาะ ก็ก็ก็เลยน่าจะประมาณนั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญนี้เลยอันนี้เป็นยี่สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมนะฮะเนี่ยสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะโอเคเนาะ มาอีกแล้วท่านผู้ชมฮะ เอฟ ซี หมูไม่เคยทำให้ปอปาผิดหวัง <laughs> โอเคท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญห้าบาทหมุนเวียนท่านผู้ชมฮะเหรียญของรัชกาลที่เก้านะ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากลำดับที่สองอย่างที่เรารู้กันท่านผู้ชมฮะอ่ะปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะ หายากลำดับที่สองท่านผู้ชมพอจะเห็นความชัดเจนไหมฮะอ่ะคงจะเห็นอยู่เนาะอ่ะเนี่ยใครที่มีนะฮะใครที่มีก็สามารถติดต่อส่งมานะฮะนะเราซื้อขายตามสภาพกันโอเคเนาะปัจจุบันวันนี้ราคาก็จะไม่ไม่สูงไม่แรงไม่โดดกันทุกปีพศทุกชนิดราคาท่านผู้ชมนะเป็นราคาช่วงราคาถอยหลังโอเคเนาะคือเจ้าของเหรียญเขาเข้าใจแล้วแหละนะอืมเขาเข้าใจ อ่าเรามาดูเหรียญที่สองกันท่านผู้ชมฮะเอาวางออกนอกจอเลยมาอีกแล้วท่านผู้ชมฮะอ่ะขออนุญาตตัดอย่างนี้เลยนะมือมือปอปอปาใส่ถุงมือนะไม่สะดวกในการแบบเปิดถุงซิปโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะมาอีกแล้วหนึ่งเหรียญนะท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้หายากลำดับที่หนึ่งเลยนะฮะเหรียญหนึ่งบาทขนาดเล็กรูปแบบพระเศียรเล็กท่านผู้ชมฮะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า โอเคไหมฮะท่านผู้ชมเนี่ยมาอีกแล้วหนึ่งเหรียญคราวก่อน F เอฟ ซี หมูก็น่าจะส่งมาน่าจะชุดเดียวกันนี่เลยเนี่ยถ้าประปาจำไม่ผิดนะ เนี่ยท่านผู้ชมฮะอ่ะใครที่มีนะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะเรารับซื้อตามสภาพถ้าสภาพอย่างนี้ราคาเริ่มต้นก็ไม่น่าไม่น่าเป็นห่วงเนี่ยเหมือนเนี้ยราคาเริ่มต้นก็ไม่น่าเป็นห่วงเหมือนป้าปาบอกว่าเหรียญเนี้ยเริ่มต้นที่ราคาสี่ร้อยบาทอะไรประมาณนั้นนะฮะถึงจะร่วงก็ร่วงไม่กี่บาทอาจจะไม่ร่วงเลยต่ำกว่าสี่ร้อยด้วยซ้ำอันนี้ป้าปาไม่ได้ไม่ได้ถามน้องแอดมินมาก่อนนะป้าปาพูดเองเลยแต่ถ้าน้องแอดมินเขาตีเขาก็จะดูราคาเขาด้วยนะเอามาผสมผสานกันถ้าสภาพแย่ๆสนงสนิมกัดก่อนไปซะหมดเนี่ย ท่านผู้ชมฮะอย่าไปสี่ร้อยเลยเนาะสามร้อยก็เอายาก <laughs> โอเคนะฮะอันนี้ปะปาเปรียบเปรยราคาให้ฟังนะ อ่ะได้มาอีกหนึ่งเหรียญท่านผู้ชมฮะโอ้โห แจ่มเลยท่านผู้ชมฮะดีมากดีมากนะ อ่ะก็ขอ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 ดูรายการต่อไปท่านผู้ชมฮะอันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ เราได้มาอีกสองเหรียญท่านผู้ชมฮะก็ยังเป็นเหรียญพอแบ่งปันกันได้ซื้อเข้าขายออกกันได้ฮะถึงแม้ว่าราคาจะยังไม่สูงท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกท่านผู้ชมฮะกรมศิลปากรนะ เนี่ยอ่ะ ใครที่มีก็ลองลองนะลองสามารถติดต่อมานะฮะเนี่ยนะ เหรียญถึงแม้ว่าจะไม่ใหม่ขั้นอยู่อินทรีย์ท่านผู้ชมฮะแต่เหรียญเขาไม่ติดสนิมแดงสนิมดำจนแบบว่าดูน่ากลัวจนเกินไปเนี่ยทางเราก็ใช่จะว่าตำหนิติเตียนนะฮะขอให้เหรียญเหรียญจะมีสภาพ ผ่านการใช้งานก็ไม่เป็นไรเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่เพียงแต่ว่าอย่างที่ป้าป๋าบอกไม่ใช่มี ขอว่าอย่าเป็นสนิมเกาะจนแบบมองตัวหนังสือไม่ออกเลยอะไรเลยประมาณนั้นนะฮะเราก็ ก็จะอนุโลมกันอยู่แล้วแหละเพราะปอปาก็อยากได้นะฮะอยากได้เอามาแบ่งปันต่อนะปอปาก็หวังพึ่ง เอฟ ซี ปอปาทุกคนนั่นแหละไม่ใช่ว่าปอปาจะไม่หวังพึ่งนะฮะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอันนี้อะไรเอ่ยท่านผู้ชมฮะ อ๋อ เอฟ ซี หมูแกส่งติดมาประจำฮะเนี่ยนะเอออ่ะเดี๋ยวเขาคุยกับน้องแอดมินแล้วแหละมันไม่ไม่เหนือบาปตัวแรงท่านผู้ชมฮะเพราะเขาก็มีเหรียญให้ช่องของปอปานะเออเนี่ยเป็นปีห้าสี่เอาทำเป็นตัวอย่างเลยเอา เอฟ ซี หมูแผ่นเป็นตัวอย่างเลยนะเพราะว่าถ้าท่านส่งเหรียญหลักๆมาให้เราบ้างเนี่ยท่านผู้ชมฮะขอให้มีเหรียญหลักอย่างนี้บ้างนะเราก็ให้ส่งได้สำหรับเหรียญสิบบาท หมุนเวียนผลิตน้อยตามลำดับนี่เป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ซึ่งเป็นเหรียญที่ทางช่องยังไม่มีความสามารถ จำหน่ายแบ่งปันให้นักสะสม ได้คล่องท่านผู้ชมฮะนะเพราะเขาผลิตออกมาเยอะและอีกอย่างนักสะสมนี่ยังไม่ถามหาต้องรอสักระยะนะฮะเนาะสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แต่ถ้าหากท่าน ส่งเหรียญหลักๆมาให้เราบ้างเนี่ยนะ นะโอเคนะจะขอติดมาอย่าง เอฟ ซี หมูเนี่ย สามเหรียญห้าเหรียญปะปาก็ใช่จะว่าจะไม่รับช่วยนะแต่ราคาก็จะไม่เท่าเหรียญหลักๆท่านผู้ชมฮะถ้าเรายอมรับพูดคุยกันได้เนาะแต่ถ้าจะมาส่งแบบเหรียญนี้แบบว่าอ่าก็ก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งว่า ส่งเหรียญอันนี้อ่ะเหรียญเหรียญส่งเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมาเหรียญหนึ่งยกตัวอย่างนะฮะ แล้วจะขอส่งปีห้าสี่มาสักห้าสิบหกสิบเหรียญเนี่ย ท่านผู้ชมฮะตัวเหรียญเนี่ยไม่ใช่จะได้ราคาไม่ใช่จะได้กำไรเหรียญละแปดร้อยห้าร้อยนะฮะ นึกออกไหมฮะ เนี่ยบางทีเราขายหน้าช่องยกตัวอย่างนะเราเรารับมาสี่ร้อยเนี่ยเราขายหน้าช่องประกาศไปห้าร้อยห้าสิบหกร้อยเนี่ยบางทีเราขายไม่ได้ก็มีฮะนะ เอาง่ายไว้ได้กำไรร้อยเดียวใช่ไหมฮะถ้าทางช่องขายหลังใหม่ หรือว่าหน้าใหม่ได้ร้อยเดียวกำไรเนี่ยถ้าหากรับตัวนี้เข้ามาเป็นห้าสิบหกสิบเหรียญเนี่ยตัวนี้ก็จะมาดึงกำไรจากตัวนี้ท่านผู้ชมฮะแล้วเราต้องควักทุนจ่ายไปอีกแล้วเหรียญนี้นักสะสมก็ยังไม่ถามมานึกออกไหมฮะ นึกออกไหมฮะฉะนั้นเราก็จะให้ทางน้องแอดมินเนี่ยดูเหรียญหลักๆด้วยว่าพอจะคุ้มครองเหรียญที่นักสะสมไม่นิยมเล่นหาได้หรือเปล่าถ้าหากคุ้มครองไม่ได้น้องเขาก็จะปฏิเสธไปก่อนโอเคไหมฮะแต่อย่างนี้ไม่เป็นไรนะถือว่าช่วยกันไงให้ท่านผู้ชมไม่หวังล้มถล่มทลายกันก็คือเนี่ย เอฟ ซี หมูเนี่ยเขาส่งเหรียญแบบนี้มาให้ใช่ไหมฮะเนี่ยเขาส่งแบบนี้มาเนี่ย เขาก็ให้ป้าป๋าได้กำไรไปต่อได้ใช่ไหมฮะ เขาส่งอย่างนี้มาเขาก็เขารู้ไงท่านผู้ชมว่าเราไม่ได้รับเป็นหลักแต่ถ้าขอติดมาเราก็มีน้ำใจรับนะใช่ว่าโอ๊ยไม่เอาไม่รับเลยไม่รับเลยเอาแต่เหรียญหลักๆหลักๆหลักๆอันนั้นค่อยค่อยว่ากันใหม่เนาะ อ้าวก็ประมาณนี้นะบางทีเราก็มาให้มาชี้แจงแถลงไขบางทีป้าปาก็จะเอา ตัวอย่างของที่กำลังเปิดเดี๋ยวมาให้ดูอ่ะเนี่ยแจ่มเลยใช้ได้เลยฮะคลิปนี้เพราะว่าถ้ามีเหรียญหลักแบบนี้อย่างของ เอฟ ซี ท่านเนี่ยเราก็ให้ติดมาได้สามเหรียญสี่เหรียญนะสามเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญก็ไปคุยกับน้องแอดมินเอาท่านละยี่สิบสามสิบเหรียญท่านผู้ชมฮะเอาอันนี้มาแค่เหรียญเดียวสองเหรียญคะแนนติดมาจะขออันนี้มาห้าสิบเหรียญร้อยเหรียญเนี่ยทางเราไม่มีความสามารถรอจนกว่าทางเราจะมีความสามารถจำหน่ายขายแบ่งปันออกได้เป็นประจำซะก่อนให้เขาติดอันดับซะก่อนใช่ไหมฮะก็ประมาณนั้นเนาะอ่ะ เรารู้กันละเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ฝากขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ท่านนี้ เอฟ ซี หมูคุนานนท์จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ฝากขอบคุณบรรดานักคอมเมนต์นะที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกับช่องของปะปาปะปาก็จะพยายามตอบถ้าตอบไม่ทันหลายวันเหนื่อยงานเยอะๆปะปากดรูปหัวใจส่งปึ๊ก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  <laughs> ก็ประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะนะโอเคเนาะอ่ะขอบคุณสำหรับผู้ติดตามช่องของปะปาไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อเหรียญขายเหรียญแล้วก็พี่ๆน้องๆที่กำลัง ไขว้เขวอยู่เอ๊จะหาเหรียญส่งช่องของปะปาปะปารับซื้อเหรียญอะไรบ้างเนาะให้เข้ามาดูในคลิปช่องปะปาฮะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนรูปสีดำไว้นะเวลาปะปาทำคลิปออกไปเนี่ยท่านจะได้รู้ว่าปะปารับซื้อเหรียญอะไรนะ อ่าบางครั้งก็ไม่ต้องรอปะปาไปประกาศรับซื้อเหรียญห้าบาทปีสี่หกสี่ศูนย์นะดูคลิปนี้ท่านจะได้เห็นหลายเหรียญใช่ไหมฮะนะเนี่ยจะได้เห็นว่าอย่างเงี้ยรับซื้อจริง อย่างเงี้ยรับซื้อจริงรับซื้อจริงอย่างเงี้ยถึงจะผลิตออกมาเยอะเวลาย่อยเราก็ยังรับซื้อจริงอยู่ท่านได้กำไรในการในการชมในการรู้ว่าปะปารับซื้อเหรียญอะไรโอเคไหมฮะเนาะ เนี่ยได้เปรียบมากเลยดูปะปาเปิดกล่องนะโอเคนะฮะอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปะปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่า จะสวัสดีตรงไหนสวัสดีโชว์เหรียญนี้เนาะสวัสดีครับ